May Clay.
ทำอะไรกันอยู่คะ นี่วันนี้ได้ของเล่นใหม่มาค่ะ อันนี้คือสีบาติกนะคะ สั่งมาแล้วแล้วก็ได้แล้วนะ ปกติทำมัดย้อม EP ที่ผ่านๆมาก็จะใช้เป็นสีย้อมผ้าตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Indafix ทั้งนั้นเลยทุกคลิปเลยนะคะ แต่วันนี้อยากลองสีบาติกอย่างที่เคยบอกไว้นะคะ ว่าอยากลองใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้ก็เลยจะมาทดลองให้ดูว่าระหว่างสีบาติกกับสีย้อมเย็นแบบเนี้ยทำแล้วผลมันจะเป็นยังไง แต่ว่ามันจะต้องมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่าสีบาติกเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้สีมันก็จะตกอย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าสีตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าถ้ามีแล้วจะเป็นยังไง นั่นก็คือ น้ำยากันสีตกตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยากันสีตกนะคะ ใช้กับสีบาติก แต่วันนี้จะเอามาลองใช้กับสีย้อมเย็นแบบนี้ด้วย ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้กันได้หรือเปล่านะคะ ปกติตัวนี้ไม่ต้องใช้น้ำยากันสีตกก็ได้นะคะ แต่ว่าสีมันก็ยังไม่เข้มเท่าที่เราอยากได้นะ ก็เลยอยากลองใช้ร่วมกับตัวนี้แล้วก็ สีบาติก นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกัน แต่วันนี้จะไม่มาสอนเรื่องการใช้น้ำยากันสีตกการผสมสีอะไรนะคะ ไว้สอน EP ถัดไปนะ วันนี้จะมา ทดลองให้ดูว่าระหว่างสีบาติก กับสีย้อมเย็น แล้วก็ใช้น้ำยากันสีตก ผลออกมาจะเป็นยังไง ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดู
วันนี้ใช้เป็นเสื้อยืดสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็ซักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชุบน้ำยากันสีตกแล้วค่ะ ตอนนี้ผ้ายังหมาดๆนะ ยังไม่แห้งค่ะ วันนี้จะมัดลายขดๆก้นหอยนะคะ ลายคลาสสิกลายเดิมนี้เลย มัดลายเดียวกัน2ตัวนะคะ เพื่อที่จะทดลองเป็นสีย้อมเย็นกับสีบาติกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำทีละตัว เริ่มต้นที่สีอะไรก่อนดี เอาอันนี้ก่อนละกัน ขอเป็นสีย้อมเย็นก่อนนะคะ สีที่ใช้ประจำนะ อันนี้ก็หยอดลงไปเลยค่ะ มาถึงตัวที่2นะคะ อันนี้เป็นสีบาติกค่ะ สีบาติกอันนี้ก็ซื้อขวดใหม่มาด้วยนะ ขวดอันนี้ตรงรูที่หยอดนะมันจะเป็นรูเล็กๆนะคะ ใครที่อยากได้ลวดลายที่มันละเอียดละเอียดหน่อย ต้องใช้ขวดที่มีรูเล็กๆนะคะ ที่เป็นขวดซอสเนี่ยรูมันค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ อาจจะยากหน่อยในการที่จะทำลายที่มันละเอียด อันนี้ได้เลย สีบาติกนี้ขอใช้เป็นสีเขียวมาเพิ่มนะคะ จะได้แยกออกว่าอันไหนเป็นสีบาติก อันไหนเป็นสีย้อมเย็น เดี๋ยวจะลืมเอา ช่วยจำด้วยนะ อันที่มีสีเขียวเนี่ยเป็นสีบาติกนะคะ เอาหยอดไปค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ห่อด้วยถุงจะใช้ถุงพลาสติกแบบไหนก็ได้นะ ตั้งไว้ข้ามคืนกันเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้มาแกะดูกัน ว้าวว้าวว้าว รู้สึกว่าสีจะแหลมดีนะคะ มาล้างกันเลยค่ะ ล้างกันแบบไม่ต้องแกะสายยางก่อนนะคะผ้าที่ใช้ลายที่มีสีขาวเยอะๆเนี่ยต้องระวังเลยค่ะ ต้องล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ให้สะอาดจริงๆให้น้ำใสเลยนะ เราถึงจะมั่นใจได้ว่าสีมันจะไม่ซึมไปที่สีขาว ไม่อย่างนั้นสีขาวเราจะหม่นได้ค่ะ มันจะไม่ไบรท์นะ มันจะหม่นนะคะ เวลาสีฟ้าสีชมพูเนี่ยมันวิ่งไปหรือบางทีมันผสมกันกลายเป็นสีหม่นๆนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาแกะสายยางล้างกันต่อค่ะ ล้างแล้วเนี่ยบางทีล้างไป 3 4 5 รอบแล้วเนี่ยค่ะ สุดท้ายอาจจะต้องแช่น้ำนะคะ แบบน้ำเยอะๆท่วมๆเลย แล้วก็แช่ตั้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แช่ไปเลยให้น้ำสีเนี่ย หลุดออกให้หมดเลยนะคะ นี่อันนี้แกะออกมาดูลายก่อน นี่ลายชัดเจนมากวันนี้ เอาละค่ะ ล้างต่อนะ ล้างล้างล้างแล้วเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมว่าน้ำสุดท้ายก็เอาไปซักเลยค่ะ ซักกับผงซักฟอกนะ หรือจะแช่กับผงซักฟอกด้วยก็ได้นะคะ แช่ไปสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย คืออยากเน้นย้ำว่าถ้าใช้ผ้าที่มีสีขาวนะคะ ต้องล้างให้สะอาดค่ะ อันนี้ที่มีสีเขียวนะ เป็นสีบาติกนะคะ ลายก็ชัดเจน ล้างกันไปค่ะ
นี่ค่ะสำเร็จแล้วนะ สีบาติกนี้สีแหลมมากเลย สีเหลืองคือติดดีอะ แต่ว่าสีย้อมเย็นนี้สีเหลืองไม่ค่อยติดเลย ยังเหมือนเดิม
ถ้าจะว่าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองแบบเบื้องต้นนะคะ ก็คือเรายังใช้ เรียกว่าสัดส่วนหรือรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ ถ้าจะให้ชัดเจนแน่จริงจริงๆเนี่ยทุกอย่างจะต้องเท่ากันเป๊ะหมดเลย คือปริมาณของสี ความเข้มในการผสมสี สีที่หยอดจำนวนสีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเท่ากันจริงๆนะคะ มันถึงจะวัดกันได้ว่าสีไหนเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองเบื้องต้นนะคะ ยังไม่สรุปแน่นอนว่าสีไหนจะดีกว่ากันนะคะ เพราะว่าสีทั้งสองชนิดเนี่ยมันก็มีข้อดีแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราค่อยพูดใน EP ถัดไปนะคะ วันนี้ก็มาดูกันแบบเบื้องต้นกันก่อนว่าใครสนใจจะทำสีมัดย้อมด้วยสีย้อมเย็นหรือสีบาติกนะคะ
May Clay.